เธอจะรู้บ้างไหม
ผมได้ทำร้ายเพื่อนรักของผม
เธอจะรู้บ้างไหม
ผมเจ็บปากไหม
กันเลยเจ็บ
ผมขอโทษ
จะซึ้งแล้วเชียร์แกเมื่อกี้
เกือบร้องไห้แล้วนะ
ใช่ ร้องเลยเนี่ยปากแตกไง
นี่เมื่อกี้กะเข้าไปก่อนนะเนี่ยเออ นี่คือสิ่งที่ เรา เราขอโทษจริงๆนะ
เทคสองไหมอีกทีไหม
เธอจะรู้บ้างไหม
พอแล้ว